โอเยโอเยโอโอเยโอเยโอเยกราบสวัสดีครับมาพบกับผมเจเซมโมโต Channel นะครับผมวันนี้มาพบกับเจเซมโมโตฟาร์มกันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ไหลยาวไปไหลยาวไป EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไปดูเอาเองนะครับผมก็ วันนี้ลุงจอนก็จะมาวิถีชาวไร่แบบ real life นะครับผม ไม่มีการโกงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไปกันเลยเริ่มเกมกันเลย ขอลดเสียงแป๊บนึงขอเพิ่มเสียงแป๊บนึง เพื่อให้มันได้ความดังกดผิดครับผมขออภัย ขอกดใหม่หน่อยนะโอเค ก็อยู่ให้อยู่หน้าเก้าจัดไปไอ้หนูหวานปุ๋ยต่อไป ก็ครับผมไป แต่เช็ครถเดี๋ยวก่อนเหมือนเดิมครับเช็ครถก่อนเหมือนเดิม เช็คก่อนตอนนี้มีขี้อยู่81 EP ที่แล้วผมเล่นขี้นะตอนนี้เอาขี้ไปได้ 11% ตอนนี้มีขี้อยู่18โอเคครับผมไปปล่อยขี้ปล่อยขี้ปุ๊ดปุ๊ดปล่อยขี้ปล่อยขี้ปุ๊ดปุ๊ด เหมือนใน ชีวิตจริงนะครับผมเขาก็สูบส้วมปั๊บเขาก็ไปปล่อยขี้ตามทุ่งนาแบบนี้นะครับผม <laughs> ปล่อยแบบนี้แหละเหมือนกันเป๊ะอ๋อนี่มีปัญหาอะไรอ๋อเลี้ยวไม่ได้ จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้หนูพี่เลี้ยวให้ แหมต้องถึงมือกูเนาะมึงเนาะแค่เลี้ยวแค่นี้เองดูดิ โอ้ เราจะเอาหญ้ามาให้แกะนะครับเพื่อมันผลิตขนแกะออกมาเราจะได้นำขนแกะไปขายนะครับผม EP นี้ก็ real life นะครับผมชื่อเกม ชื่อ ตอนนี้ก็บอกเลยว่า real life สุดๆไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับผม หนึ่งจอนชาวไร่นะครับผม real life ครับผมแต่ไม่ thug life นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับผมชีวิตจริงเขาก็เกี่ยวข้าวกันหมดเสร็จหมดแล้วแหละ ก็นี่ผมยังเกี่ยวต่อ ก็หว่านปุ๋ยต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วครับผมแต่ผมเอาไปหว่านปุ๋ย หญ้าอีกแปลงหนึ่งแล้วกันยังเหลืออีกเต็มเลยครับผมอีก 66% อะ เกินครึ่งอะ เกินครึ่งของรถอะโคตรเยอะอะ บอกแค่นี้ ครับผมไป เอาไปใส่อีกแปลงหนึ่งนะครับผมก็ ไม่รู้ดีมันเขามีคนบอกว่ามันหมักขี้มันหมักก็มันเอาไปขายไม่ได้ครับผมปล่อยทิ้งแบบนี้ดีแล้ว ถ้าเอาไปขายได้ผมจะหมักไว้เอาไปขายครับผม ไม่รู้ดิใครรู้ไหมว่ามันหมักขายได้ไหมครับผมถ้ามันขายได้ผมก็จะเอาไปขายนะ โหโคตรนานเลย โอ้โห EP นี้ก็ไปเรื่อยครับผมไม่รู้พูดอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอ้าวมีปัญหากันอีกแล้ว ฟาร์มผมชนกันตลอดมีปัญหากันตลอดขับรถเนี่ยมึงเคยให้อภัยกันไหม ทำไมต้องหัวร้อนกันจังเลยวะ ครับผมก็นี่แหละ เดี๋ยวขับไปเตรียมไว้เลยดีกว่าไปต่อท้ายรถไถเลยดีกว่า เตรียมตัวใส่แปลงต่อไปเลยดีกว่า แปลงนี้ข้าวจะงอกแปลกๆนะครับผมเพราะว่า ตอนผมปลูกอ่ะผมเล่นต่อ EP ไงแล้วว่าอีกวันหนึ่งผมมาเล่นผมก็เลยไม่รู้มันปลูกได้ขนาดไหนเนาะจอดต่อตูดไว้ โอ้ยใครชอบนะครับผมดูเพลินๆไปเรื่อยๆนะ คุยไปด้วยกันนะครับผม <laughs> ก็ดูไปเรื่อยเนาะ แล้วรถหว่านปุ๋ยไปเตรียมไว้รออีกคันหนึ่งแล้วกัน นะครับผม ก็นั่นแหละ เตรียมไว้ ต่อไปผมจะซื้อที่นะซื้อแปลงนี้ไหมนาแปลงเนี้ย100,000เอง โอเค เดี๋ยวนี่แปลงตรงนี้นี่แถวสองอันเนี้ย ผมจะซื้อนะครับผม ก็เดี๋ยวรถมาต่อตูดกันไว้ก่อนไว้ ลงนาทีเดียวเลยโอ้โห ครับวันนี้ก็ปล่อยขี้ไม่หยุดเลยชีวิตไป เราจะทำอะไรต่อดีครับ EP นี้ ทำอะไรต่อดี อ๋อดูแล้ว EP นี้อ่ะผมว่าผมจะขายใบตัดหญ้าอันเก่านะแล้วซื้อใบตัดใหม่นะ เอาแบบ2แฉกนี่แบบนี้2แฉกนี่ใบเก่าผม นี่ แบบนี้2แฉก ขายได้10,000นิดเอง น่าจะเอาเป็นว่าไม่รู้ดิอาจจะเป็น EP หน้าหรือ EP นี้ก็ไม่รู้นะผมว่า จะขายดีไหมเดี๋ยวไปเตรียมไว้ก่อนเนี่ยถอยจนผิดอ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมไว้ก่อนเนาะ เตรียมตัดแปลงต่อไปเลยนะครับผมไป แปลงเดิมมาแหละเพราะผมมีหญ้า2แปลงไง มีที่ดินอีก4แปลงโอ้รวย รวยเกิน รวยเกินพ่อหนุ่มรวยเกิน นะครับผมก็เดี๋ยวไปจอดรอเลยแล้วกัน จอดรอเหมือนรถหวานข้าว เกมนี้ทีไรหาวทุกรอบเลยนะครับผม รู้เป็นไร หาวดีดี สงสัยมันจะเครียดกับชีวิตนะครับลุงจรคงจะเครียดเนาะ บริหารได้นานะ ลุงจรนะครับไม่ใช่ลุงพลเอา <laughs> ครับเดี๋ยว เอาชนนี้เดี๋ยวขี้ไปจอดไว้ดีกว่ารถใส่เก็บขี้ตอนนี้ ใช้ขี้ไปประมาณ 60% แล้วอยู่ในรถ 40% นะครับผม เดี๋ยวไปดูออกจากฟาร์ม วัวต่อนะครับบ่อขี้ผมเนี่ย จอดทิ้งไว้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปจอดทิ้งไว้เลยนะครับผม จอดดีๆดีกว่า จอดทิ้งไว้เลย มันจะได้บรรจุขี้ได้เยอะๆนะครับขี้จะได้ไม่เต็ม ที่หมักนะครับผม ก็ถ้าใครชอบกดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ JSM Motor Channel นะครับผม จอดทิ้งไว้ก่อนดีกว่านี่เอาใหม่เลยดีกว่า เอาเข้ามาเสียบใหม่ดีกว่า เกมนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ จังหวะล้อหมุนอ่ะมันหมุนเหมือนจริงมากครับผมชอบ แล้วการลงการเลี้ยวอ่ะเหมือนจริงขาดอย่างเดียวขอติอย่างเดียวถ้ามีพวงมาลัยมาให้นี่แม่งโคตรสนุกแล้วก็มีมุมมองคนขับมาให้นี่แม่งโคตรสนุกนะครับผมบอกเลยเกมเนี้ย มันขาดแค่ตรงเนี้ย จริงๆขาดแค่นิดเดียวแค่ตรงเนี้ย โดยการมีมุมมองคนขับ แล้วก็มีพวงมาลัยมาให้นี่แม่งโคตรสุดนะเกมเนี้ยผมบอกเลย ผมจะไม่เล่น PC เลย ผมจะเล่นแต่เกมมือถือนี่เลย เอาสัก 300 EP เลยเป็นไง โอ้เดี๋ยวดูครับมีอะไรพอจะขาย มีมันนะ เดี๋ยวเราเอามันไปขายนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผมมันเหลือไว้เยอะขนาดไหนแล้วรถเข้าไปจอดช่องดู ฮะ 4% แล้วกูจะขายได้กี่บาทวะเนี่ย โอ้ตายเลย ไปไปไป เดี๋ยวเอาไปขายเลยครับ มันเหลือนิดนึงเอาไปขายเลย มันจบๆไป อย่าให้มันเหลือครับผม ไป โอเค เดี๋ยวขับรถเกี่ยว รถเกี่ยวมันสกปรกมากเลยนะเนี่ย เอารถเกี่ยวไป เกี่ยว โอ้ ไปเกี่ยวข้าวตรงนี้พอดีข้าวสุกก็เอาไป เดี๋ยวไปเกี่ยวกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ JSM Moto Channel นะครับผม สำหรับ EP นี้ก็เป็นวิถี Real life นะครับผม ทำฟาร์มแบบชีวิตจริงนะครับ ไม่มีโกงเงินนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ EP หน้านะครับผม EP หน้าจะเป็น คอนเทนต์อะไรหรือจะเป็น Real life ก็คอยดูกันนะครับผม ผมจะมี2อย่างนี่แหละ แต่สมมติผมมีของใหม่ผมก็จะเขียนชื่อบอกนะครับว่าทำอะไรทำอะไร แต่ถ้าเป็นของเก่าก็ จะเป็น Real life นะครับผม ถ้าไม่มีคอนเทนต์อะไรก็จะเป็นเขียนว่า Real life นะครับผมชีวิตจริง ก็ลุงจอนก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มาเข้ามาดูนะครับผม เราพบกันใหม่ EP
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch.